ร้อง WOWเลย นางเอกนุ่งบิกินี่อวดหุ่นเด็ด ผิวแทนสวย เผ็ดแทบขาดใจ ใครๆก็ทักหันมาหน่อยเมื่อนางเอกสาวคนสวย ฟ้ายงวรี โชว์ความแซ่บอวดผิวแทนสวยในบิกินี่อาบแดดริมทะเล เรียกว่าทำเอาไอจีแทบแตกแฟนๆแห่กดไลค์เพียบสำหรับฟ้ายงวรีกำลังมีผลงานในละครเรื่อง PS I Hate You ด้วยรักและหักหลังกำลังออกอากาศอยู่ในตอนนี้ทาง GMM 25